ผู้ชุมนุมกปทเดินเท้าถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเวทีปราศัยโจมตีการทำงานขณะที่ตำรวจจัดกำลัง สิบเอ็ด กองร้อยดูแลความเรียบร้อยพร้อมวางแบรีเออร์และลวดหนามล้อมรอบโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันไม่ให้ผู้ชุมนุมค้างคืนและเตรียมมาตรการดำเนินการล่าสุดปิดการจราจรแยกเฉลิมเผ่าทั้งขาเข้าและขาออก ผู้ชุมนุมเวทีราชดำเนินเคลื่อนขบวนปักหลักที่กระทรวงศึกษาธิการยื่นสามข้อเรียกร้องให้ข้าราชการปฏิบัติตามยืนยันมาอย่างสงบไม่บุกรุกหรือจะฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ส่วนที่กระทรวงการคลังเกิดการกระทบกระทั่งระหว่างผู้ชุมนุมและข้าราชการที่มาปฏิบัติงานแกนนำกำลังเจรจา นักเรียนประถมโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามถูกหามส่งโรงพยาบาลกว่า สองร้อย คนหลังรับประทานอาหารกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวเกิดปวดท้องอาเจียนจากอาหารเป็นพิษ
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์